เอ้ยโดนลุมบอยเออโดนลุมบอยนี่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 หนีไม่ทันหนักบางตัวเร็วกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะ สำหรับ status ของฉลาม atomic นะก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยจะเห็นว่าพลังป้องกัน damage แล้วก็ speed เนี่ยค่อนข้างต่ำต่ำแม่งสามอย่างเลยพอเทียบกับตัวอื่นนะเพราะว่าจุดเด่นของฉลามตัวเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องการกัดแต่เป็นเรื่องการยิงลำแสงทำลายล้างมากกว่า skill ที่ผมใส่ไปก็จะเป็น skill แบบเดิมๆแล้วกันเพราะว่า skill ที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ยมัน up ไม่ทันเว้ย Power Island เนี่ยผมเคลียร์ด่านนี้ไปแล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภารกิจต่อไปคือกลับไปที่ map เก่าสำหรับภารกิจแรกเนี่ยคือภารกิจการสืบสวนนะซึ่งเป้าหมายจะอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรข้างหน้าดำน้ำลงไป พอดำน้ำลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลเป้าหมายอยู่แถวเนี้ย อ่าเนี่ยเหรอ
This could be the bioweapons
นี่มันจะต้องเป็นอาวุธชีวภาพที่ทำอยู่แน่นอนเลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะปรึกษากับเพื่อนที่มีชื่อเสียงด้านนี้ก่อนละกัน อ่าด้านเกี่ยวกับแบบพวกสัตว์ยักษ์อะไรประมาณเนี้ย ขึ้นไปทำไมดำน้ำลงแม่งเลย เหมือนว่าอาวุธชีวภาพเนี้ยมันตั้งใจที่จะกระจายของเหลวติดเชื้อไปทุกที่เลยหลบแม่งเลยหลบแม่งเลยหลบสาหร่าย แต่ว่าผมจะทำไงล่ะ อ่า ปึ๊บกระโดดแล้วยิงไม่ได้ปึ๊บ ปึ๊บไม่ได้วะ หรือว่าอยู่ใกล้ดีวะ ปึ๊บปึ๊บอืม เออเฮ้ยมันล็อกเป้าไม่ได้วะ เฮ้ยโดนอยู่นะเออ มันต้องอาศัยแบบ ความแม่นยำส่วนตัวเว้ย สบายเลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้เว้ย อ่าไม่ได้เมื่อกี้มันหันสูงเกินไปปึ๊บ นะกระโดดหนึ่งทีพอ กระโดดหนึ่งทีแล้วก็ตีมันจะพอดีเป๊ะเลย รู้จังหวะอย่างนี้แล้วก็สบายสิครับผม
Judging by the behavior of wildlife,
เมื่อพิจารณาจากสัตว์ในพื้นที่เนี้ยอาวุธชีวภาพตัวนี้มันก็ได้แพร่กระจายสารรบกวนต่อมไร้ท่อที่มันเลียนแบบเอสโตรเจนถ้าให้เดานะก็คือเลียวทานเนี่ยมันกำลังแพร่กระจายเชื้อโรคอยู่เพราะว่ามันหลุดไปน่าจะงั้น เป็นเพราะเขาเอง พวก เอ็น ดับเบิลยู โอ เนี่ยมันได้รวมตัวกันที่นี่เว้ยเราจะต้องช่วยโลกโดยการไปกินพวกมัน อ่ะเรียบร้อย เจอแล้ว
Clearly, the N W
เห็นได้ชัดเลยว่า เอ็น ดับเบิลยู โอ เนี่ยมันได้จมเรือลำนี้ที่พยายามจะส่งน้ำส่งอาหารส่งยาไปให้แบบผู้ประสบภัยอะไรประมาณเนี้ย
Atomic Energy Commission Project, the Irradiated Electric Great White.
ปึ๊บชาร์จชาร์จ ชาร์จแล้วยิงสิครับผมจังหวะนี้ เออ อย่า เอาไปแดกอย่า บอกเลยว่าข้อแรงเอ้ย ไม่ใช่ตัวนู้นอ้าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ใช่ใช่ตัวนี้ ยิงไปเอา ยิงไป
Proven solution for prostate.
สำหรับภารกิจต่อไปคือการแดกทหารอีกเช่นเคยนะแงม แงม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  เจ้าพวกมนุษย์อีกสองตัวพวกแกน่ะจะต้องตาย อีกตัวเดียว เรียบร้อย
Shut down this broadcast under executive order.
แหล่งข่าววงในของฉันบอกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเตรียมที่จะแบบ ปิดสัญญาณการออกอากาศอ่ะมันจะยึดอำนาจเหรอไอ้พวก เอ็น ดับเบิลยู โอ เนี่ยเลวจริงๆเลย ภารกิจทำลายเสาเหมือนเดิมอ่าครั้งที่หนึ่ง สอง สาม ไอ้ทหารเรือพวกนี้นี่สี่ อึ๊บ โอ้โหเบี้ยวเลย โอ้โห เอานะหันหน้าตรงๆอ๋อ ห้า เออหก สุดท้าย เจ็ดเอายังวะอีกทีหนึ่ง อ่า มันจะต้องอาศัยความเคยชินอะ ผมวิ่งทำภารกิจรัวๆเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นท่อแต่ไม่รู้ว่าแบบเอ่อให้มาทำอะไรเป็นแบบจุด checkpoint อะไรประมาณนี้ป่ะ ไม่มีข้อความอะไรขึ้นด้วยเออให้ผมมาทำไมเนี่ยตรงนี้ภารกิจต่อไป Radiation Patrol ก็เป็นภารกิจสืบสวนอีกเช่นเคยข้างหน้าอะไร มันคือน่าจะเป็น ใช่แล้วเสาไฟ เออไม่น่าเลยกูไม่น่ามาสำรวจเลย โอเคสำหรับภารกิจต่อไปเนี่ยอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะก็ว่ายน้ำกันยาวๆเลย รับชมบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยผ่านมาแล้วกันทุกคน อารมณ์มันประมาณว่าเหมือนแบบเออ พาชมด่านเก่าๆเย้ เย้ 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 อีกร้อยกว่าเมตร ภารกิจต่อไปกินคนเหมือนเช่นเคย ฉลามบุกจ้าฉลามมากินคนอีกแล้วจ้า งำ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 หรือว่าจะฆ่าก่อนดีวะ เอ้ย โดนอยู่นะทำ damage อยู่นะเออ เออ เออมันโดนบ้างไหมเนี่ย กินดีกว่าชัวร์กว่าตอนแรกกะว่าจะฆ่าแล้วค่อยกินไง นะนะ งำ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 แปดคนแล้วเก้าคนแล้ว คนสุดท้าย งำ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 เรียบร้อย อ่าภารกิจนี้อีกเจ็ดร้อยกว่าเมตรนะหกร้อยกว่าเมตรไกลอ่ะไกลอยู่นะ รู้สึกกระโดดแบบไม่เป็น step ไงไม่รู้ โอเคมันต้องกระโดดแบบแนวพุ่งๆหน่อยอะถ้าเกิดว่าแบบ เออกะจังหวะไม่ดีเงี้ยมันก็จะกระโดดแบบขึ้นสูง ด้านล่างนี้
It appears that the bioweapon
เอ่อดูเหมือนว่าอาวุธชีวภาพเนี้ยจะไม่ใช่แค่เพียงแบบพาหะไวรัสแต่ว่ามันยังเหมือนแบบเป็นวัคซีน เอช พี วี ด้วย เออ ภารกิจต่อไป Alpha Wave อีกห้าร้อยเมตรนะ เอ่อภารกิจนี้คือ Kill the Apex น่าจะเป็นการสู้บอสหรือเปล่า
The beast of the bottomless pit, Moloch.
ผมจะต้องหลบก่อนนี่ไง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 อันนี้อันนี้อ๋อไม่ทัน เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันไล่ตามมาขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยฮัลโหล เดี๋ยว หลบ อ่าไปไหนมายิงรังสีมาเว้ยด้านล่างด้านล่างด้านล่างไหนอะเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอะ โอ้ยมันติดอยู่ตรงนี้มันติดตะข่ายตายแล้วไม่ทันน่ะ หลบโอ้โหผมว่าผมตายก่อนวะหลบโอ้ย เดี๋ยวผมลองเข้าไปบูดูดิ ไหวหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ทีเดียวชาโด หลบ โอ้โห อึ๊บ แล้วก็ อือ มาสิ ยิงมายิงมา หลบ โอ้หลบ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 อ้า ผมเอา skill แบบ regen เลือดมาเว้ยต่อให้ไม่ทำอะไรก็มันจะ regen เลือดให้อยู่ปึ๊บ เออ หลบ หลบอ่าหรือมันทานแม่งไม่ยอมให้ผมแบบมีจังหวะอะไรเลยคือมาไล่ตามตลอดอะโดนฟาดไม่ตายเว้ยอันนี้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 อ้า เออก่อแตกหรือยัง งับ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 อ๋อได้แค่นี้เหรอ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ อีโยกหลบงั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 บปึ๊บ โอ้ยเกาะมันมาใหม่แล้ว โอ้ยนะอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อึ๊บ เอฟ ปั้งเรียบร้อยก่อแตกงับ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 ไกลละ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 ใกล้ชนะแล้วคือดีจริงๆที่แบบเอา skill รีเลือดมาทุกคนสังเกตที่หลอดเลือดผมอะคือมันจะ regen ให้อยู่เรื่อยๆนะเว้ย โยกหลบ อ๋อคือผมเนี่ยพยายามหนีแบบประวิงเวลาไปเรื่อยๆเว้ยคือแถวเนี้ยมันแทบไม่มีอะไรให้ผมกินเลยอ่ะบล็อกไปเย่อึ๊บปลาเข็มแล้วก็มากัดเรียบประทานอืออือ
Everything is energy, even physical matter.
เอ้า
So maybe if we all focus our minds on the destruction of this unholy weapon, it will happen.
เออเออโหนะยอกหลบยอกหลบ ยอกหลบโอ้ยค่อยๆหนี sperm whale มา ยอกหลบ เออ เออเออเออ เอ้ยโดนลุมบอยเออโดนลุมบอยนี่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 หนีไม่ทันหนักบางตัวเร็วกว่าผมด้วยซ้ำอ่ะแล้วเลเวนทานแม่งไล่ผมทันนะเว้ยเอาจริงอ่ะความเร็วแบบพอๆกันอ่ะมันต้องคอยแบบอาศัยการโยกหลบแล้วอ่ะเอออึ๊บ เอฟ ฟาดไป อ่าก่อแตกแล้วเว้ยไอเออเออเออเลเวนทานเลเวนทานนี่ดะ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 อ้า จะตายอยู่แล้ว อ้าวคอ อ้า ยิงมาแล้ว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  อึ๊บ อยู่ไหนวะ เออเกาะมันจะแตกแล้วเว้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวเลเวนทานเลเวนทานอ้าวเย้
The shark has freed us from the Matrix.
ฉลาม อ่ะได้ปลดปล่อยเราจากโลกแมทริกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพวกเรา
And now we can unplug from the metal coils that once enslaved
เนี่ยสามารถชักปลั๊ก ออกจาก ขดเหล็กที่ทำให้พวกเราเนี่ยเป็น ทาส
leave our mechanical caves, and greet this new dawn
และก็สวัสดีเช้าวันใหม่แห่งความจริง
of truth. ninety days since my last Truth Quest broadcast.
เป็นเวลากว่า เก้า สิบ วันแล้วที่ออกอากาศเรื่อง True Quest ฉัน แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยจะต้องสงสัย
I'm sure a lot of you are wondering where I've been.
ว่าฉันทำอะไรอยู่ในปีที่ผ่านมา ก็คือตอนนี้เนี่ยฉันกำลังกินอายาฮัวสก้า
Well, for the past year or so, I've been partaking daily of ayahuasca.
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคอนเซปต์เรื่อง True Quest เนี่ย
In fact, the very concept of
มาหาฉันตอนที่ฉันเนี่ยกำลังมี แบบ
Quest came to me during a powerful vision,
เออวิสัยทัศน์ที่แบบ ทรงพลังอยู่ ภรรยาบอกว่าฉันป่วยเป็น
described as a psychotic break.
โรคจิตฟ้องหย่า
Now I have time to dedicate myself to my true calling.
แม่งเลยแล้วก็ตอนนี้ฉันกำลังตา มหาความจริง
Questers, we know that reality
พวกเรารู้ดีว่าความจริงเนี่ยมันคือภาพลวงตา
is just a mirage. Somewhere through the crack between time and space,
ที่ไหนสัก แห่งหนึ่งเนี่ยระหว่างรอยแยกระหว่างเวลาและก็มิติ
great cosmic truths remain,
ในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย
still awaiting discovery.
มันยังรอคอยการ ค้นพบ
These are the obscure and unmarked points along the road
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มัน ยังคลุมเครือและก็ไม่มีป้ายบอกทาง
of our truth quest.
สำหรับภารกิจเนี่ยก็จบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ามันจะเหลือแบบพวก side quest อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องเล่นก็ได้นะจบเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม